สวัสดีครับ ในคลิปนี้พิพิธภัณฑ์พุทธรักษา ในนามผู้จัดทำเว็บไซต์ www.buddharaksa.com และผู้จัดทำ Facebook Page พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษา ขอนำท่านมาชมกะลาแกะรูปราหูอมจันทร์ของหลวงพ่อน้อย วัดศรีสาทอง จังหวัดนครปฐม ซึ่งแกะจากกะลาตาเดียว กะลาไม่มีตา หรือที่เรียกกันว่ากะลามหาอุด และคดมะพร้าว สำหรับประวัติของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนั้น ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2435 อุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. 2456 และมรณภาพในปี 2488 ดังนั้น กะลาแกะของท่านนั้นน่าจะมีอายุอยู่ในช่วง 75 ถึง 100 ปี จากประวัติการอุปสมบทและมรณภาพของท่าน สำหรับกะลามหาอุดนั้น เป็นของหายาก เป็นของขลัง กะลาสามตา กะลาตาเดียวนั้น เมื่อแกะเป็นพญาราหู จะมีคติความเชื่อทำให้เป็นของทนสิทธิ์ เป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่ง ในจำนวนมะพร้าวทั้งหมด 1,000 ลูกหรือ 10,000 ลูก จะมีเพียงลูกเดียวหรือ2ลูกเท่านั้นที่จะพบ สำหรับกะลาไม่มีตาและกะลามหาอุดนั้น เป็นกะลาที่เกิดจากธรรมชาติ มีความพิเศษกว่ากะลาชนิดอื่น เพราะเป็นกะลาที่ไม่มีตา ไม่มีปาก เป็นของดีมีคุณวิเศษในตัว มีความหายากกว่ากะลาตาเดียวหลายเท่านัก คำว่าคดนั้นเป็นคำนาม หมายถึงวัตถุแข็งคล้ายหิน ที่เกิดอยู่ในสัตว์หรือพืช ถือเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่ง หรือเป็นซากดึกดำบรรพ์ของพืชหรือสัตว์บางชนิด เช่นคดข้าวสาร คดปลวก และคดไม้สัก สำหรับคดมะพร้าวนั้นตามตำรา ว่าไว้มี2ประการ คือ 1 มีรูปพรรณสันฐานดังมะพร้าว ทุกประการแต่ลูกเล็กประมาณเท่าหัวแม่มือ 2 หมายถึงคดมะพร้าวแบบที่เกิดในมะพร้าว คือเป็นลูกกลมๆคล้ายจามมะพร้าวอยู่ในมะพร้าวอีกทีหนึ่ง ซึ่งประการที่2นี้ถือว่าหายากมาก สำหรับในวันนี้คลิปที่จะมาให้ชมนี้ ชิ้นแรก เป็นกะลาไม่มีตาหรือที่เรียกว่ากะลามหาอุด มีความยาวจากด้านบนถึงด้านล่างประมาณ4นิ้ว ขอให้ท่านลองสังเกตความเก่าของกะลา สี และรายละเอียดในการแกะสลัก ซึ่งช่างมีความสามารถมีความชำนาญมากแกะสลักได้งดงาม การแกะสลักนั้นจะแกะทั้งด้านหัว ด้านล่าง และรอบๆสำหรับกะลาชิ้นนี้ ส่วนสำหรับ4องค์นี้เป็นกะลาที่เป็นชิ้น ที่แกะเป็นรูป ราหูอมจันทร์ มีหลากหลายรูปแบบ ทั้งที่เป็นสำหรับแขวนองค์นี้ใช้สำหรับแขวนแกะเป็นรูปราหูด้านหน้า ส่วนด้านหลัง จะอุดด้วยคลั่ง และฝังด้วยตะกรุดและจีวรของท่าน ด้านข้างจะมีรอยเลื่อย ชัดเจนด้านหลังสำหรับองค์นี้ด้านหน้าแกะเป็นรูปราหูอมจันทร์ส่วนด้านหลังจะมีอักขระขอมโบราณจารอยู่ด้านหลัง และสำหรับองค์นี้ เป็นรูปทรงกลมมีรัศมีคล้ายดวงอาทิตย์ที่มีรัศมีด้านหลังจะมีการจารเป็นรูป วงกลม ขอท่านพิจารณารายละเอียด ของฝีมือช่างในการแกะสลักซึ่งจะมีความละเอียดงดงามมาก ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สำหรับสององค์นี้แกะเป็นรูปราหูอมจันทร์เต็มตัว ด้านหลัง มีการจาร เป็นอักขระต่างๆ ขอท่านพิจารณาความเก่าของกะลานะครับ ด้านหลังมีรอยจานให้เห็น รายละเอียดของศิลปะความเก่า ของกะลา จะมีความเก่าได้ชัดเจน ด้านข้างจะเห็นรอยเลื่อย สำหรับองค์นี้เป็นคดมะพร้าวซึ่งมีขนาดประมาณ 2.5 เซนติเมตร มีการแกะสลักที่สวยงามมาก ท่านจะเห็นในรายละเอียดความเก่า ครับนี่เป็นภาพทั้งหมดจำนวน 7 ชิ้นที่ทางพิพิธภัณฑ์นำให้ท่านชมนะครับ มีทั้งที่เป็น คดมะพร้าว ลูกมะพร้าวที่เป็นกะลาตาเดียวหรือที่เรียกว่ากะลามหาอุด และเป็นชิ้นส่วน ของกะลาตาเดียวที่นำมาแกะเป็นรูปราหูอมจันทร์ ทุกชิ้นจะมีรายละเอียดของศิลปะ ที่ช่างแกะได้อย่างละเอียดงดงาม โดยเฉพาะองค์ที่ชมอยู่ขณะนี้นะครับ ซึ่งช่างที่มาแกะ กะลาให้หลวงพ่อน้อยนั้นมีหลายท่าน สำหรับลูกนี้เป็นกะลามะพร้าวที่เรียกว่ากะลามหาอุดคือกะลาที่ไม่มีตาไม่มีปาก นะครับจะแกะเป็นรูปราหูรอบ3องค์รอบๆตัวกะลานะครับด้านบนและด้านล่างก็จะแกะเป็นรูป ยัน นะครับถ้าท่านต้องการศึกษาพระเครื่องในหมวดอื่นๆเพิ่มเติมท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ www.buddharaksa.com ซึ่งจะมีรายละเอียดของพระเครื่องหมวดต่างๆให้ท่านได้ชมอีกจำนวนมากหรือท่านจะเข้าไปเยี่ยมชมที่ Facebook Page พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษาก็ได้นะครับ นั้นหากคลิปนี้ มีประโยชน์และมีข้อมูล ขอให้ท่านได้ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษาดีด้วยนะครับ ในวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ